สวัสดีครับพบกับเป้เช่นเคยนะครับกระบะคันนี้บอกเลยว่าราคาดีมากนะครับผ่อนอยู่แค่ หกพันแปดร้อย นะครับที่สำคัญนะครับเห็นตัวธงตรงนี้เนาะรถโดนใจนะครับไม่ใช่อะไรนะครับผมบอกเลยที่ตรงนี้นะครับคือนะครับตัวรถโดนใจมาแล้วนะครับนี่ตัวรถโดนใจมาแล้วนะครับรู้จริงเป็นกลางมาตรฐานโดยเยอรมันนะครับและก็ตรวจชิเชอร์บริษัทนอกอีกนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการเรียกว่านะครับคันนี้ได้มาตรฐานเกรด เอ เลยและผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย ใครหากระบะสวยๆสี่ประตูตัวเตี้ย ตัดทรงลงล้อสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับใครหากระบะสวยพร้อมใช้สวยๆแบบนี้สีขาวสภาพเนียนๆนะครับบอกเลยว่าคันนี้คุ้มๆได้ปีใหม่ด้วยไมล์แค่ หกหมื่น กิโลนะครับไมล์ หกหมื่น กิโลนะครับและบอกเลยได้ปีสิบเก้านะครับปีสิบเก้านะครับราคานี้เลยนะครับ ปีสิบเก้าไมล์แค่ หกหมื่นแปดพัน โลบอกเลยว่าพลาดรถสวยไมล์น้อยคันนี้นะครับ มาดูกันต่อชมหน้าชมตาแบบนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว S คันนี้นะครับสีขาวสภาพเนียนๆจัดทรงรถสวยๆรถเดิมๆไม่มีชนหนักหรือต่อต่อตัวรถใดทั้งสิ้นนะครับให้หากระบะสี่ประตูสวยๆคันนี้นะครับย้ำเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับมาดูกันนะครับความสวยความหล่อนะครับคันนี้ผมบอกเลยใครซื้อปุ๊บเดี๋ยวเป้เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลยนะครับในราคาเรทผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับได้อะไรบ้างนะครับมาตรฐานการตรวจรถสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะครับผมบอกเลยว่าตรวจให้แล้วนะครับทั้งสองบริษัทเลยมาตรฐานเยอรมันด้วยนะครับใครอยากได้รถสวยๆใช้ยาวๆนะครับผมบอกเลยว่ากดติดตามแล้วทักหาโทรหาเป้เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับมาดูกันต่อนะครับตัวนี้นะครับโฉมหน้าของ หนึ่งจุดเก้า ตัว S ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector กระจังหน้าเป็นโครเมียมสองชั้นเขี้ยวคว่ำนะครับทะเบียนสองหนึ่งห้าสามเลยนะครับสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมสภาพสวยนะครับผมบอกเลยว่าจะทรงลงล้อสวยๆแบบนี้แม็กสีทองนะครับได้แม็กสีทองสวยๆสภาพแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้ครบๆนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับให้ดูเลยนะครับตัวนี้นะครับจัดทรงลงล้อสวยมากนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าใครรายได้สัก หมื่นห้า หมื่นหกพัน ออกได้นะครับ หมื่นห้า หมื่นหกพัน ขึ้นไปก็ออกได้แล้วนะครับสนใจแอดไลน์มาทักมาได้เลยนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องไปเรียกว่าแต่งเพิ่มแล้วนะครับได้แม็กเวลนะครับการที อีแบบนี้ก็จัดมาให้แล้วนะครับสภาพสวยสภาพนี้บอกเลยแม็กโคตรทนนะครับแม็กล้อเดียวรับหนักได้แปดร้อยกิโลนะครับยางเลสซิ่งสวยๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวเป้เปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยทั้งสี่เส้นเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับดิสน่านะครับล้อดิสน่านะครับและก็สภาพรถเนี่ยสวยกริบเลยนะครับแคลปโฟไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างเห็นไหมครับดีไซน์สวยๆแบบนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกมองข้างสีโทนเดียวกับตัวรถนะครับภาษีพรบต่อให้ครบๆนะครับต่อให้ครบๆนะครับคันนี้ผมบอกเลยนะต่อให้ครบนะครับไม่มีขาดอ่า และที่สำคัญนะครับผมบอกเลยว่ารถสภาพโครงสร้างเดิมหูจับเป็นสีดำด้านนะครับเป็นสีดำด้านนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนี่โครงสร้างด้านในดีไซน์สวยสภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆตะคูตะเข็บเดิมไม่มีพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นโอเปนอาร์คนี่ครับเดิมชัดทุกเม็ดแบบนี้นะครับ เดิมๆชัดๆเลยนะครับเป็นอาร์คเดิมสภาพเดิมนะครับแกลให้ดูทุกจุดแบบละเอียดนะครับเหมือนลูกค้ามารับชมเองที่บริษัทเลยนะครับเอาไปให้ลูกให้หลานใช้จะหาจะหารถสักคันมือสองคุ้มกว่ามือหนึ่งแน่นอนไม่ต้องออกใหม่นะครับไม่ต้องดาวเป็นแสนสองแสนนะครับและผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ออกรถนะครับสบายๆนะครับออกง่ายโทรหาเป้ได้เลยนะครับใคร นะครับหารถสวยพาแฟนพาพ่อพาแม่ไปท่องไปเที่ยวสบายๆแบบนี้นะครับคันนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับเกียร์ manual นะครับเกียร์ manual หก speed นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะครับเรียกว่ามีแอร์แบ็กเรื่องความปลอดภัยก็ให้มาครบๆนะครับหัวน้องหัวน้อยโครงสร้างสภาพเดิมนะครับเดิมนะครับนี่สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ ราคาราคาสีสันผิวพรรณ สภาพเดิมแท้นะครับเสาซีโครงสร้างเดิมเช่นกันนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับเบาะแถวสอง กว้างๆโปร่งๆด้านหลังนั่งสบายๆนะครับหลังคาเนี่ยบอกเลยเอนั่งสบายเลยเห็นไหมครับอ่ากว้างมากโปร่งมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวยกให้ดูตรงนี้นะครับอ่าตัวธงตัวถัง body โครงสร้างเดิมไม่มีสนิมขึ้นนะครับอ่าตัวเช็คให้ละเอียดทุกจุดนะครับลูกค้าคนไหนหากระบะใช้งานอยู่เอาสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ จัดทรงลงล้อสวยๆแบบนี้ไปใช้คุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนนะครับรถสภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับด้านท้ายนะครับด้านท้ายไฟเบรกไฟถอยหลอดไส้ฮาโลเจนสภาพเดิมแท้เลยนะครับตัวนี้จัดทำเรียกว่าทำเปลี่ยนท่อมานะครับเปลี่ยนท่อแต่เครื่องเดิมนะนี่ท่อเปลี่ยนแต่เครื่องเดิมนะครับเสียงเพราะๆหวานๆนะครับยางอะไหล่ช่วงล่างสภาพเดิมนะครับ แล้วก็แม็กไลเนอร์สภาพสวยสภาพใหม่นะครับสภาพสวยสภาพใหม่เลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนรถอยู่แล้วเนาะวัยรุ่นเขาใช้นะครับเครื่องทนเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับ เรียกว่า ไม่ได้บรรทุกอยู่แล้วนะครับแต่โครงตะเข็บด้านท้ายเดิมไม่มีชนไม่มีปลอมไม่มีแปลงนะครับนี่เห็นไหมอ่าเดิมเดิมเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับนี่ท้ายเดิมๆสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับตะโครงตะเข็บเดิมนะครับอ่าใครชอบก็จัดได้เลยนะครับจัดได้เลยช่วงล่างสภาพเดิมกิ๊บๆนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย บาทนะครับถึง เจ็ดพัน นะครับเอาไปเลยนะครับคันนี้ได้กระบะสวยๆสี่ประตูไปใช้นะครับไม่ต้องออกใหม่ แปดเก้าแสน ไม่ต้องนะครับวันนี้เอาไปราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ เปิดเสา ซีโครงสร้างด้านหลังดูนะครับตะเข็บไปนะแกะดูเดิม ต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่สภาพเดิมๆเนียนๆสวยๆนะครับ ISUZU นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยได้ใช้น่าเล่นนะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับและไมล์น้อยนะครับฟิล์มกรองแสงติดมาครบนะครับเดี๋ยวแต่งเพิ่มให้เดี๋ยวเพิ่มกันสาดให้เพิ่มความสอความสวยความหล่อให้รถด้วยนะครับ มาดูด้านในกันบ้างนะครับด้านในนะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานกุญแจนะครับเป็นคีย์ไขแบบนี้นะครับอ่า สภาพสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็มีให้ครบๆที่วางแก้วน้ำมีครบเรียกครบเครื่องเลยขับไปนะครับเอาแก้วกาแฟวางเนาะแล้วก็พาฟงพาแฟนนะครับนั่งข้างๆตรงนี้นะครับนี่นั่งข้างตรงนี้นะครับไปเที่ยวเลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีแฟนไม่เป็นไรก็ขี่รถก่อนนะครับแล้วค่อยหาแฟนนะครับอ่าแฟนเดี๋ยวก็มีนะครับผมบอกเลยรถต้องมีก่อนอ่าแล้วดูนะครับคันนี้ไมล์แค่ หกหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับไมล์น้อยๆนะครับอ่าไมล์น้อยนะครับไมล์น้อยอ่า ไมล์น้อยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบเดี๋ยวพาไปฟังเสียงท่อด้วยนะครับท่อเดิมนะครับท่อเดิมนะท่อเดิมคือเปลี่ยนมาแล้วแต่ท่อเดิมนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แอร์สี่ระดับความเย็นช่องเก็บของมีให้นะครับแล้วก็ power outlet ช่องควันบุหรี่เนาะก็มีให้ครบๆแบบนี้นะครับ ยู เอส บี ชาร์จก็มีให้ครบๆนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเสียงต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ต้องห่วงครับระบบไฟมีปัญหาอะไรนะครับเกียร์ manual หก speed สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับเห็นไหมเบรกมือ manual นะครับของ cool box มีให้นะครับ power outlet มีให้หนึ่งจุดด้วยนะครับครบๆเลยอ่า เอกสารอยู่ครบถูกต้องนะครับ เอกสารอยู่ครบถูกต้องนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเลยนะครับจะรีโวก็สู้ได้นะครับสบายๆ หนึ่งพันเก้าร้อยซีซีนะครับประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอาจจะพาไปดูปลายท่อนิดนึงนะเสียงท่อเป็นยังไงไปดูกันนี่นี่เสียงท่อมาดูกันนี่นี่ อ่าฟังเสียงท่อ แน่ยินไหม อ่า กระบะดีเซลนะครับสวยๆเลยนะครับ กระบะดีเซลสวยๆเลยแบบนี้นะครับ ท่อลั่นๆหน่อยนะครับไม่ดังเกินไปนะครับก็เรียกว่าขับกำลังแบบน่าขี่นะครับเอาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องบอกว่าห้องเครื่องเดิมนะครับห้องเครื่องเดิมนะอ่าห้องเครื่องเดิม ส่วนห้องเครื่องนะครับบอกเลยว่ารู้อยู่แล้วนะครับตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดี ดี ไอ นะครับแบบนี้นะครับเครื่องใสๆสภาพเอี่ยมๆนะครับ เอาไปใช้งานนะครับเทอร์โบเดิมมีให้อยู่แล้วหนึ่งลูกตรงนี้นะครับบอกเลยนะครับแค่ remap ก็แรงกว่าเดิมนะครับผมบอกเลยนะแต่เดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะครับใครสนใจคันนี้กระบะที่สวยนะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว S เอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับใช้งานยาวๆนะครับ ติดต่อมาหาเป้เลยผ่อนอยู่แค่ หกพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับผ่อน หกพันแปดร้อย กระบะสวยจริงนะครับสภาพนี้คุ้มมากๆนะครับ แผ่นเพจสภาพเดิมนะครับนี่แผ่นเพจแท้แบบนี้นะครับ จับแล้วลูบดูนะครับนี่แผ่นเพจต้องแท้ต้องเดิมแบบนี้นะครับจับด้านท้ายเดิมไม่มีอะไรเลยนะครับนี่คือของแท้นะครับคันตรงคันหน้าสภาพเดิมรอย mark พี ซี อยู่ครบๆกรองต่างๆสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับหัวหัวน็อตเดิมแก้มเดิมนะครับอ่ะคันตรงคันหน้าต่างๆสภาพเดิมหมดเลยดูเลยเห็นไหมครับเดิมเดิม นะครับนี่เดิมๆรอยมงรอยมาร์คเดิมทั้งหมดนะครับสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับสภาพสวยสภาพดีแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ และอีกอย่าง Isuzu ดีมากนะครับบอกข้อมูลการบำรุงรักษาเครื่องยนต์มาให้ด้วยแบบนี้นะครับอ่าบอกมาให้ด้วยแบบนี้บอกเลยว่าดีมากนะครับบอกน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับทุกหมื่นโลใช้เบอร์อะไร สิบ ดับเบิลยู เห็นไหมครับอ่าไส้กรองเปลี่ยนทุก สองหมื่น โลไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเปลี่ยนใหม่เมื่อมีเมื่อมีสัญญาณเตือนนะครับหรือที่แผงหน้าปัดเห็นไหมครับหรือไส้กรองอากาศนะครับเปลี่ยนทุกหมื่นโลนะครับหรือทุกสองปีนะครับหรือ สี่หมื่น โลนะครับก็เรียกว่าควรเปลี่ยนพร้อมระยะตามน้ำมันเครื่องเลยนะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว S ไม่แค่ หกหมื่นแปดพัน โล และมันผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆสภาพหล่อๆสวยๆนะครับจัดทรงลงล้อเรียกว่ารถสวยแบบนี้งามๆเลยสภาพนางฟ้าใครสนใจติดต่อมาหาเป้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับกระบะสวยพร้อมใช้แบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับไม่อยากพลาดกันเลยนะครับคันนี้ยังโสดยังว่างติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับกระบะสวยจริงสภาพนางฟ้าสำหรับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่านะครับมีคันเดียวเหลือคันเดียวนะครับที่มีของแถมให้เยอะคุ้มยางก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะครับแล้วก็ตรวจรถจากมาตรฐานของรถใจที่เห็นไหมครับนี่เป็นลูกตรงนี้เห็นไหมนี่ครับก็เปลี่ยนให้แล้วแบบนี้เลยสภาพสวยสภาพคุ้มห้ามพลาดนะครับ และสำหรับใครที่สนใจนะครับกระบะสี่ประตูคันนี้ติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด หรือ add ไลน์ดีมาได้เลยนะครับกระบะสวยคันนี้ของแถมคุ้มๆเพียบๆนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสี่ประตูตัวเตี้ยยกสูงเออตัวเตี้ยนะครับสภาพสวยสีขาวแบบนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นแถมประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่นโลพร้อมศูนย์เหมือนรถใหม่เลยบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดกระบะสวยรอท่านอยู่นะครับสวัสดีครับ